สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม กับผมนี่ก็จะเป็นวิโรจน์โมดิฟายเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราพามาชมตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มไดโว่ตัวนี้ครับปั๊มไดโว่48 โวลต์ครับ 48 โวลต์ ตัวนี้ปั๊มตัวนี้มันจะอยู่ที่ 1,800 วัตต์ตัวนี้ แต่ว่าผมแปลงโดยการเอา กล่อง control ของเขาออกครับ เราใช้กล่อง control ตัวนี้ครับ นี่ ทำแบบบ้านๆเลยนะครับ เราไม่ได้เอาวิธีทันมือเขานี่ เป็นของ MTech นะครับ เนี่ยครับ แต่ทีนี้ ปัญหาเกิดขึ้นหนักกว่าเดิมครับ ปั๊มทำงานแต่ว่า ไอ้น้ำไหลช้าไม่พุ่ง แต่ว่าถ้าว่าระยะ น้ำประมาณนี้ครับ ตื้นๆประมาณนี้ประมาณเมตรกว่าๆเงี้ยครับ น้ำไหลดีครับ พอน้ำระยะน้ำความสูงเท่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้ถือว่าลึกนะครับ ระยะ2 เมตรกว่าๆนะครับ น้ำจะไม่ขึ้นเลยครับ ทีนี้ แต่ดีที่เรามีปั๊มไอตัว 24 โวลต์ 375 วัตต์ ไว้1ตัว ไว้2ตัวแหละครับ เพราะว่าพอลูกค้า พอดีลูกปืนเสีย ลูกค้าก็ซื้อใหม่ครับ ผมก็แล้วแต่เขามีตังค์ นี้เราก็หากล่อง control ของตัวนี้ที่ผมใส่ 48 โวลต์ 900 วัตต์นะครับ มาใส่ มาแปลงทำงี้นะครับนี่ เป็น3สาย 3 สายครับ โดยไม่ได้เอากล่องไว้ในตัวปั๊มนะครับนู่นตัวปั๊มอยู่นู่นครับ <coughs> โดยการเอาสายยิงยาวมา3สายครับ ขึ้นมาแล้วทำกล่อง control ไว้ข้างบน อย่างนี้นะครับ น้ำมันก็ไหลดีนะครับน้ำพุ่ง ตัวนี้น้ำพุ่งดีนะครับนี่ เราดูเพราะว่า2นิ้ว เรายกสูง เหนือศีรษะเราแล้วก็มันยังไหลมานี่ครับ มันยังดีกว่าตัวนี้ครับ ตัวนี้3นิ้วครับ ถ้าว่าเราอยากเล่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น3นิ้ว 3นิ้วอย่างใหญ่แล้วครับนี่ มองเห็นไหมอ๋อ นี่ครับ3นิ้วอย่างใหญ่ห้อยโค้งอย่างใหญ่ครับห้อยโค้งเขา อย่างใหญ่เลยครับ3นิ้ว ตัวนี้เป็น 1,800 วัตต์ แต่ว่าผมมาใส่กล่องของ 48 โวลต์ 900 วัตต์นะครับ ใบพัดเขาก็ใหญ่ครับ อันนี้ตัวปั๊ม3นิ้วครับตัวนี้ ถ้าว่าเราอยากใช้ ดูดน้ำจาก นาออกไอ้น้ำเข้านาเฉยๆนะครับแรงดัน คือไม่สูงเท่าไหร่ คือแนะนำได้ครับตัวนี้3นิ้วโอเคน้ำออกดีครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราต้องการปั๊มตัวนี้เพื่อไปดันน้ำระยะทาง100-200 เมตรอย่างเงี้ยครับ ไม่แนะนำนะครับตัวนี้3นิ้ว ถ้าเอา2 นิ้วไปเลยครับ2 นิ้ว2 นิ้วแรงดันสูงครับแรงดันคือใบพัดเขาคือจะเล็กแต่ว่า เขาจะดันไกลได้นะครับ ตัวนี้ให้โครงใหญ่แต่ว่าดันไกลไม่ได้แล้วครับผมลองแล้วนี่ ผมต้องเสียเงินไปตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 1,900 ครับตัวนี้ ซื้อในราคา 1,900 ที่ว่าเป็นช่วงโปรลดแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันเป็น 1,800 วัตต์ที่เขาไม่เล่นกันเขาเล่นกัน750 วัตต์ก็โอเคแล้วครับ ตัวนี้ผมเห็นถูกผมเอาเลยครับเพราะว่าผมเน้นคือคนลวดข้างในครับเอาใหญ่ๆไปก่อน แล้วก็ตัวนี้ก็ ถ้าว่าดัดแปลงเป็น2 นิ้วได้ก็ยิ่งดีครับตัวนี้ถ้าว่าเราอยากเล่นปั๊มตัวนี้ครับดันน้ำเข้านาเข้าเอาดูดน้ำเอานาออกเพื่อเกี่ยวข้าวเงี้ยครับ เราเอาตัวใหญ่ไปเลยครับ4 นิ้วว่า3 นิ้วไปเลยครับหรือ6 นิ้วไปเลยครับถ้าว่าน้ำตื้นครับ ถ้าหากว่าเราดันน้ำระยะ200 เมตร อันนี้ไม่แนะนำนะครับ3 นิ้วแนะนำ2 นิ้วพอครับ2 นิ้วนี้คือก็ผ่านแล้วครับนู่น ของผมนู่นสวนผมอย่างไกลครับ ตอนนี้ผมใช้โดยการใช้แผง นี่ครับสายไฟครับอย่างไกลครับ จะเป็นแผงอะมอฟัสนะครับของผมลองไอ้โพลีโมโนแล้วครับ แต่ว่าของผมเป็นแผงมือสองเนาะมันเลย แรงดันน้ำมันน้อย มันรอบมันไม่ได้เหมือนอะมอฟัสครับ นี่ครับอะมอฟัสผมทำไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้เพิ่งยกมาครับเพิ่งยกมาวันนี้เองครับปกติผมใช้โพลี4 แผง น้ำก็สู้เท่านี้ไม่ได้ครับตอนนี้มันแรงกว่า นี่ครับผมอยากใช้แต่อะมอฟัสครับเพราะว่าราคาถูกถ้าเป็นโพลีโมโนมันแพงไปสำหรับเราครับ ตอนนี้เอามาฟัด6 แผงแบบขนานกันทั้งหมดนะครับ เน้นโวลต์ครับเน้นแอมป์ครับตัวนี้ แดดมีบาง ไม่มีแดดมันน้ำก็ยังไหลเท่าเดิมถ้าเป็นโพลีโมโนนะครับหมดสิทธิ์ครับ อันนี้ผมดันน้ำเข้าผมทำนาปังครับวันนี้ปีนี้นะตรงเขียวๆนู่นนะครับ ตอนนี้วัวก็ผมก็ปล่อยทุ่งทั้งวัวทั้งควายปล่อยทุ่งครับ ปล่อยทุ่งไว้กับสวนตัวเองโดยการทำรั้วไฟฟ้าไฟสกิดนี่แหละครับ ถือว่าคุ้มนะครับนี่เพราะว่าเราไม่ต้องไปดูแลวัวควายเราปล่อยเขากินเองเลยครับ ปีนี้โดยการปล่อยทุ่งครับ แล้วก็เป็นพลังงานฟรีทั้งหมดครับเพราะว่า ผมก็ใช้รั้วไฟฟ้าก็จะเป็นไอ แผง50 วัตต์ 21 โวลต์ครับแล้วก็ลงต่อตรงแบตเตอรี่เลย โดยไม่ได้ใช้ charger นะครับ ผมใช้แผงยิงตรงกับแบตเตอรี่เลยแล้วก็เอาตรงแบตเตอรี่แหละครับไปใช้งานกับ ตัวรั้วไฟฟ้าครับ12 โวลต์ครับ โอเคครับผมวิโรจน์โมดิฟายวันนี้ก็แนะนำทุกท่านประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ